อันนี้ก็เราก็อยู่บนเขาโจมยอดเขานะ ฐานตชดหนึ่งสามเจ็ด สุดเขตแดนตะวันตกนะครับ ตอนนี้สี่โมง สี่โมงนิดๆแล้ว ใช่ ถ้าเราลงช้ากว่านี้ก็เดี๋ยวมันจะถึงมืดนะ เพราะว่าใช้ระยะเวลาในการลงประมาณเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะ เพราะว่ารถเรามัน
แรง
ล้อ <laughs> ล้อมันมันลื่นลื่นมากเลยนะ เดินทางกลับเร็วเอออุ้ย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 หิวรู้เลย เอาเอาดีละห้าสิบไปแล้วนะครับ <laughs> บอกให้ใจเย็นๆ ได้เปล่าได้เปล่า เจ็บเปล่า เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างโอ้ถ่ายไม่ทันหรือเปล่าว่าหรือถ่ายทันว่าคนบอกไม่ล้มเป็นไงล่ะ <laughs> ต้องรีบ ลองดูดิครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห เอาได้เบา ไอ้สอง เนินพันก็ผ่านมาแล้วครับเนินพันนะครับ มีคนล้มเป็นเพื่อนแล้วนะครับผม ช้าๆค่อยๆเพราะมันมันชัน มันชันมากเลยมันลงเร็ว ไปต่อไปต่อ โอ้ย <laughs> เข้าหลุม ไปได้ไปได้ต่อ แก้แล้วแก้แล้ว <laughs> ตรงไปเลยตรงไปเลย โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดหลุมขนาดนี้ ถ้าจะหลุมยาวขนาดนี้ เย้ ตกหลุมอีกแล้วตกหลุมอีกแล้ว โยโย โอ้โห สวยงาม สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้โห เนี่ยทางนี้ขึ้นใช่ไหมทางนี้ขึ้น ทางนี้ลงง่า โอ้ <laughs> บอกรักเพื่อน <laughs> ไม่รักหรอกครับ ไปทางนู้น ไม่ได้ลุยไปทางนั้นเหรอ ไม่ได้ลุยไปทางนั้นเหรอ โอเค ลงต่อไป ชิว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  ใช่ป่าวะ <laughs> ทำได้ทางนี้มันรื่น ทางนี้ไปไหนอะน้ำตกผาแดงเฮ้ย ได้ด้วยเหรอ ราชบุรีเป็นน้ำตกผาแดงสองร้อยเมตร drift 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 อย่างเดียวครับผม drift drift <laughs> มันดู โยโยโย ยูฮู ยูฮู โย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 ไปให้มันเห็นหน้า เอา <laughs> อะไรวะ <laughs> เอ้าเจ็บเปล่า ก็บอกว่าให้เบาๆ เกือบ Yo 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 what's up man เฮ้ยคุณจะเก็บ การล้มเท่าผมแล้วครับ เป็นรอย มันลื่นน้ำเหรอ
มันตีนเด็กตีนลาย
ไป ไปกันต่อ ช้าช้าช้าๆลื่น ไป เดี๋ยวนะ ทางขึ้นขึ้นมายังไงวะ อีกอ่ะ โอเคเรากำลังจะลง ลานหินหนึ่งนะจ๊ะ อุ้ย ทางคึกคึกเลย โย โอ้ทางชันนะครับชันนะครับลุยลายไปได้ไหมครับลุยลาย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  อืมชิวชิว โอ้ เอ้ย ดาว เวลา นะเขากระโจม
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid.